ค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณครูนะคะ
ๆค่ะ
<laughs> วันนี้เราก็จะมาพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวอะไรคะคุณครูทิพย์
กิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำบรรยายค่ะ
วันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวตามคำบรรยายกันนะคะเด็กๆก็สามารถทำท่าทางตามคำบรรยายที่คุณครูบรรยายได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณครูทิพย์จะทำท่าทางตามคำบรรยายให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เด็กๆก็สามารถ ทำย้อนหลังได้นะคะ
ได้ค่ะ
โอเคคุณครูทิพย์พร้อมหรือยังคะ
ค่ะ อุ๊ยพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ โอเค
เนาะพร้อมแล้ว
ค่ะ
เตรียมเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะคุณทิพย์จะทำท่าใช่ไหมคะคุณครูจะเป็นคนบรรยายเนาะโอเคถ้างั้นเด็กๆดูคุณทิพย์นะคะ
ค่ะ ค่ะคุณครูทิพย์ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมค่ะ
เอาเครื่องดนตรีไปด้วยไหมคะหรือไม่เอา ไม่เอาเนาะเนาะโอเคค่ะ
ไม่เอาดีกว่าค่ะ พร้อมค่ะ
เช้าวันนี้
ค่ะ
อากาศหนาวมากเด็กๆตื่นนอนตอนเช้า เด็กๆเตรียมจะไปอาบน้ำแต่ว่าอากาศหนาวมากเด็กๆจึงออกไปกระโดด
จะไปอาบน้ำ เอา กระโดด
10 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ พอกระโดดแล้วรู้สึกมีเหงื่อออกจึงนั่งพัก
พักค่ะ
เด็กไปนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อน แล้วเด็กๆก็ไปเตรียมอาบน้ำไปแปรงฟั
เตรียมอาบน้ำ แปรงฟัน
น แปรงฟันเสร็จแล้วอาบน้ำ
อาบน้ำ
แต่อาบน้ำทาถูสบู่นะคะราดน้ำให้ทั่วตัว แล้วเด็กๆก็เช็ดตัว
เช็ดตัว
ทาแป้งไปแต่งตัวค่ะ
ค่ะแต่งตัว
แต่งตัวเด็กๆสวมเสื้อกันหนาว
สวมเสื้อกันหนาว
สวมเสื้อกันหนาวติดกระดุมให้ครบทุกเม็ดเลยค่ะ เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วเด็กๆไปรับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ นั่งรับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วเด็กๆไปดื่มน้ำ แล้วก็สะพายกระเป๋า เตรียมไปโรงเรียนนะคะเด็กๆสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วขึ้นรถโรงเรียนไปโรงเรียนค่ะ เป็นไงคะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆก็ได้เห็นการทำท่าทางตามคำบรรยายของคุณครูทิพย์ไปแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะไปทำที่บ้านได้นะคะ ตามคำบรรยายของคุณครูทำท่าทางตามจินตนาการของตนเองเลยนะคะ ไม่ต้องทำเหมือนคุณครูทิพย์ก็ได้นะ
ค่ะ
เนาะสำหรับวันนี้เป็นยังไงคะคุณครูทิพย์
โอเค วันนี้นะคะกิจกรรมของเรานะคะก็ จบแล้วนะคะแต่เป็นยังไงคะเราให้เด็กๆส่งการบ้านได้ไหมคะคุณครูอิ๋วถ้าเด็กๆอยากส่ง
ค่ะ โอ้ <laughs> ไม่อยากส่งเลยเหรอ
ไม่อยากส่งเพราะว่าเด็กๆจะบอกว่าอุ๊ยคุณครูขาเรียนมา 2-3 วันแล้วการบ้านเยอะจังเลยเผื่อบางคนจะส่งไม่ทันอย่างนี้เนาะถ้างั้นก็คือตัวนี้นะคะเด็กๆสามารถทบทวนที่บ้าน
อืม ค่ะ ทบทวนที่บ้านนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องส่งคุณครูก็ได้
ค่ะ
แต่เด็กๆก็ไปเคลื่อนไหวเพื่อให้มันร่างกายเรา
แข็งแรง
แข็งแรงนะคะนี่จะได้หายหนาวในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะเนาะ
อบอุ่น ค่ะ หนาวค่ะ โอเควันนี้เราคุณครูอิ๋วและคุณครูทิพย์ค่ะก็ขอ
ลาเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปก่อ น สวัสดีค่ะ